จังหวัดเพชรบุรีหยุดยาว 5 วันพบนักท่องเที่ยวคึกคักที่ชายหาดชะอำค่ะ วันที่ 16 กรกฎาคม 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศการท่องเที่ยวที่ชายหาดชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี สถานที่ท่องเที่ยวและพักผ่อนยอดฮิตริมทะเลของจังหวัดเพชรบุรี เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศ เพื่อมาพักผ่อนเล่นน้ำทะเลดับร้อนจำนวนมาก พร้อมกับมานั่งรับประทานอาหารริมชายหาด ทำให้บรรยากาศในช่วงวันหยุดยาวระหว่างวันที่ 13 ถึงวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ บริเวณชายหาดชะอำแลดูมีสีสัน ส่วนใหญ่มากันเป็นครอบครัวและหมู่คณะตลอดแนวชายหาดชะอำจึงเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว ด้านถนนเพชรเกษมตั้งแต่บริเวณแยกเข้าชายหาดชะอำไปจนถึงเขตติดต่ออำเภอชะอำ พบมีปริมาณรถยนต์สามารถเคลื่อนตัวได้ดีตลอดเส้นทาง ส่วนวันหยุดที่เหลือคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวแห่เดินทางมาพักผ่อนเที่ยวคลายร้อนที่ชายหาดชะอำและเมืองหัวหินใกล้เคียงกันอย่างต่อเนื่องจำนวนมาก นายสายัณห์ สิทธิโชคธรรม นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่า วันหยุดยาวนี้ภาคการท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบุรี พบว่าเกิดนักท่องเที่ยวในจังหวัดสูง นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นชาวไทย ซึ่งในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีมีแหล่งท่องเที่ยวกระจายอยู่ทั่วทั้งจังหวัด ที่ผ่านมาได้มีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง โดยนักท่องเที่ยวที่มาหาดชะอำส่วนมากเริ่มมีการถอดหน้ากากสัมผัสลมทะเลแล้ว นักท่องเที่ยวที่ไม่ทราบว่าจะไปไหนสามารถเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดเพชรบุรีของเราได้นะครับ
สำหรับภาคการท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบุรีนะครับถือว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะเกิดการท่องเที่ยวในจังหวัดค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะครับยังเป็นคนไทยอยู่ที่เข้ามาในพื้นที่นะครับแล้วก็พื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีนะครับเรามีแหล่งท่องเที่ยวกระจายอยู่ทุกจังหวัดนะครับซึ่งตอนนี้โดยเฉพาะอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเพชรบุรีเรามีจัดกิจกรรมค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวกำลังเข้ามาครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่วันหยุดไม่รู้จะไปไหนนะครับเพชรบุรีเป็นตัวหนึ่งที่อยากให้ทุกท่านได้มาสัมผัสไม่ว่าจะเป็นตัวแม่น้ำเขื่อนแก่งกระจานน้ำพุร้อน ฝั่งทะเลภูเขาแม้กระทั่งอาหารการกินเพชรบุรีมีความพร้อมขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีครับปลอดภัยครับผม